สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับ บริษัททับทิมสยามฟาร์มนะครับที่ ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้มาจัดวัวที่ตลาดเราไป1พ่วงครับ3ตัวนี้เป็นราคา 35,500 บาทนะ บวกเงินอีก500ครับ นี้กำลังจะจัดขึ้นรถแล้วชุดนี้เป็นของพี่พงษ์หนวดงามพิษณุโลก ตัวละ 35,500 บาท คูณ3แล้วก็โปะเงินอีก500ส่วนตัวเดียวตัวนี้ เป็นเล่มั่น 38,000 บาทครับ เดี๋ยวจะจัดขึ้นรถพ่วง ของบังอนุสรณ์ทับทิมนะครับ ตัวนี้ 38,000นะพี่พงษ์เนาะฟันแท้กี่ซี่พี่6ได้ไหม6ไม่เกิน8เนาะ ไม่เกิน8นะครับ กำลังกินกำลังนอนเลยหนุ่มๆเลย
ไปเนี่ยไม่ได้เลยต้องไปมาเลย
ตั้งใจมาขายให้เวียดนาม แต่ต้องลงไปภาคใต้ตัวนี้ <laughs> กะไปภาคอีสานแต่ไม่ได้ไปไปภาคใต้ครับ 38,000 ลำตัวยาวเหยียด อันนี้ 35,500 นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ประมาณนี้4ตัวของพี่พงษ์เดี๋ยวไปเติมกันต่อครับ ชุดนี้ของทีมงานม่วงครับชาโลเล่ตัวนี้ 41,000 นะครับ ตัวนี้ 41,000 ของทีมงานม่วงครับ ไปขึ้นรถ
เอาหัวนั่งไหน
ตัวนี้เท่าไหร่อาร์ต
ตัวนี้สี่ตัวตัวละ40,000อ่ะมันมีชุดสี่ตัวตัวนี้ตัว
ตัวนี้ตัวโตสุดอยู่ในชุด4ตัวตัวละ 40,000 ครับตัวนี้โตสุดตีตัวนี้เท่าไหร่ 40,000 เท่าไหร่ดี
โอ้ตีไม่ถูกหรอก
ตีไม่ถูกแต่อยู่ในชุด
เพราะมันซื้อมาคู่กับตัวที่เขาขาย
ชุด 40,000 ชุด 40,000 ครับ4ตัวระวังระวัง ไอตัวนี้เท่าไหร่ 43,000 เนาะ ก็ที่แก้ง่ายๆไม่เอาไปก็แล้วน่ะ เนี่ยตัวนี้ 39,000 ตัวนี้ 39,000 ครับ น้ำหนักกะเท่าไหร่อาร์ต น้ำหนักกะเท่าไหร่
เดี๋ยวพิจารณาอยู่
<laughs> กระดูกเล็กนะอ้วนดี 39,000 ครับตัวนี้
570
ตัวนี้ซื้อได้ดีเนาะ มาไม้แทงเลย
ไอ้เขียว
ปึ๊บ 39,000
แล้วเขาใช้สูตรกับหลังนะ
39,000 นะ เอาตัวอื่นก่อนก็ได้ตัวง่ายๆตัวนี้อยู่ในชุด 40,000 นะครับ จูงมาไม่เป็นไรใช่ไหม ตัวนี้ 43,000 ใหญ่ๆเลย
นี่ต้อง
โอ้ใหญ่ได้เลย
โอ้โหโตจริงวะ ใช่ตัวที่เราดูเมื่อวานไหมอาร์ต
ใช่ใช่
เอ๊ะมาอยู่นี่ทำไมโตจังวะ คอกมันพิเศษดีเหรอ
ทุกคนเลย
43,000ครับซื้อแต่เขียว
ดึงครับล้างดึงครับล้างดึงครับล้าง
ตัวนี้อยู่ในชุด40,000ครับ
ร้อยร้อย
ตัวนี้ชุด40,000นะ
เออร้อยนี่ข้าง ร้อยข้าง เออนี่กลับมามัดไปเออใช่ไหม
มัดเป็นหน่อยได้ยางจัดมันดิ้นไปดิ้นมา
เออมัดไปไอ้วัดนั่นยันไหนนั่น เอาเข้าทางตรงนั้น
อาร์ตถ้าไปดูหัวข้างในนี่มันนอนอะไรนะ ตัวนี้ก็40,000 <laughs> ดูนอนน่ากลัวจริง
แก่เนี่ย
เออแก่เขาดีตัวนี้40,000นะครับ 44,000ตัว
เฮ้ยลบ ไอ้ลบ
<laughs> ตัวนี้โดนเหยียบไว้ <laughs> ทำท่าไม่ดีเลย ตัวนี้เท่าไหร่อาร์ต
เป็นชุดสี่
40,000เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
หัวเขาดิ
ไม่ดัง พอดีดังขึ้นมาขึ้นมามันจะลุกได้ เราจุดนี้ออกมาปล่อยพวกนี้มาด้วย
ไปครับหัวใหญ่นะนี่หัวใหญ่ เอาละครับ วัว
ข้างนอกสองตัว
60กว่าตัวครับรถถอยคันเดียวครับ
ไปแล้วครับไล่เขาออกไปนอกแล้ว ต้องยกมาขึ้นก่อนเลยยกขึ้นยกขึ้นได้
ที่บอกพี่หมอมาช่วยยก
มองมาดูตัวนี้หน่อย <laughs> นอนทับสัน อึ๊บได้แล้ว แหม <laughs> แหมใจคอไม่ดีเลย ขามันติด อีก2ตัวตัวเท่าไหร่อาร์ต
41,500
41,500ครับ
ปล่อยตัวร้ายใช่ไหมเนี่ย
ตัน125 โล
ชั่งแล้ว2ตัว1ตัน125กิโลตัวนี้นะครับตัวที่1
ขึ้นบน
83,000
ขึ้นบน
เข้ามาเข้าหลัง
ระวังระวัง
คู่นี้ 83,000 ตัวแรกขึ้นไปแล้ว
มันต้องว่ามันไม่ตัววัน เข้ามาได้ไหมตรงนี้
เข้าไม่น่าได้ ตัวที่1
ลงมากล้องนี้นะ
83,000ตัวที่สองครับ
อันนี้ไปขึ้นแล้วมากล้อง
41,500ตัวนี้
ตัวนี้หมดเลยขายหมดไปยังก็
ป้ายครับเดี๋ยวไปถ่ายใส่รถ10 ล้อกัน
คุณพันนะ
ชุดนี้14ตัวครับตัวละ 31,000ครับปิดการขายเรียบร้อยแล้วครับผม ไปทับทิมสยามฟาร์มปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ
กูรับประกันไอ้สิน ไอ้สินมันไม่ออกมาแน่นอนไม่ต้องมองกูนี่
เปิดเลย14ตัว
เดี๋ยวนะ ต้องพูดนะ
ชุดนี้ฟันแท้2ซี่นะครับ ผัดฟันแล้วครับฟันแท้2ซี่
แปดก็มีเนี่ยหนึ่ง
ตัวนี้ฟัน8
สองเลยนะ
<laughs> พี่พงศ์บอกฟัน12แล้ว <laughs> ตัวมีเขานี่ฟัน12นะ มาจากไหนก็ฟัน12อ่ะ
แกแล้วแกแล้ว
ไป
ห้ามตี
เดินสิ
หายากหายาก กินไปเลย
วนแล้ววนแล้วนั่นแหละ ไปแล้ว
ไอ้ตัวหน้านี่เจียหน้าไป
ซีนทิมตัวหน้าที่ โอ้
ไม่ใช่กล้า
เนี่ยพี่ผมแต่
บ้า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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจลมๆเดี๋ยว บนไม่ถูกบนไม่ถูก
นี่ตัวนี้ฟัน12นะ ประตูเปิดใหม่ เดี๋ยวดูฝีมือพี่สรพงศ์ครับ
เยอะเยอะ
<laughs> ไป โอ้ ไปลูกไป ไปง่ายๆไปง่ายๆลูก
ไปทางประตูทางนู้น
บนพิศทางบนพิศทาง
ไป
บนพิศทาง บนพิศทาง
เอามัดมาด้วยนะ
บนพิศทาง
ที่ผมว่าเชือกมัดนะมานี่มันมัดนู่น
มัดไม่รู้ ครับ
ไล่วนมานี่เนี่ยไปนี่
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวยังวนผิดข้าง ไปแล้วมองบน ไปแล้วนะ ไปแล้ว2เหลืออีก12
ไป
ไป
เฮ้ย
โอ้โหพวด
มองลูกมองลูก
มองบนนี่ลูกมองบนลูก มองบนลูก พี่เนตรมาพี่เนตรลบลบลบ บนลงบนลงข้างบนลง
มีอุบัติเหตุด้วย
อาร์ตบนลง
ตัวไหนมาลายเกียร์ ตัวไหนวะ ไอ้เด็กนะ
เล่ ไป ศีลปิดประตู ไปลูกบ้าไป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 ง่ายๆไปง่ายๆไปไปไป ตัวละ 30,000 ครับผม อันนี้10ตัวครับ อายุประมาณ1ขวบนะครับ12เดือน 12,000 10ตัว นี่ ซื้อของในโป้ เดี๋ยวคนกันให้เรียบร้อยก่อน12,000ครับ ซื้อทุกรุ่นทุกรอย ดู นี่ ไม่เน้นสวยครับเน้นซื้อได้เน้นถูกครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ป้องกันไว้ ไม่ยอมมองหน้า ไม่ยอมมองข้างหน้าเอ้ย เดี๋ยวต้องคนมาช่วยไล่หนึ่งคน 12,000 นะ ชาโลเล่ด้วย
ไม่เคยขึ้นรถ
จำทะเบียนไม่ได้
พี่จ๊อกมาช่วยไล่หนึ่งคนครับ 12,000ครับดูเอา
ขึ้นได้กันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มองบนก่อนสักตัวนึง
เอา
อ๋อเลี้ยวกลับทุกตัว
ไปไหม ไปไหม ไปเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
ต้องหลอกด้วยหลอกล่อเออ
เฮ้ยไป เฮ้ย
ขึ้นไปร้อยแล้วหนึ่ง
ไป
มาต้องการผู้นำ ต้องการผู้นำห้ามเลี้ยวโดนตรงห้ามเลี้ยวไป
เฮ้ยหันกลับที่รถไปหมดไปเฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีปั๊มตาเบอร์เอสเบอร์เอสด้วย
ปั๊มตาด้วย
ฟาร์มไหนไม่รู้เบอร์เอส ไป 12,000 10ตัวครับผม ไปครับ 16,000 ครับ5ตัวครับ ขึ้นเลย นี่ก็ด้วยนะครับมีทั้ง 40,000 กว่า 30,000 กว่า แล้วก็หมื่นกว่า หมื่นกลางไม่ถึงหมื่นก็มีนะ โอ้โหตัวที่ร้องอยู่นี่หม้อนี่ 8,000 นะครับมีตัวเดียว 8,000 ทะลุ ไป 16,000 นี่ ทุกรุ่นทุกรอยจริงๆครับทับทิมสยามฟาร์มไป
แล้วนี่ซื้อใหม่เลย
ชุดนี้อีก20ตัวครับ เอาชุดเป็นชุดน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะ ร้อน ชุดสุดท้ายที่จะขึ้นไป
นี่ถ้าสมมติว่ามันเหลือ5
อันนี้เขาซื้อด้วยเหรอ เพิ่มไปแล้ว เพิ่มในใบย้ายไปแล้วเดี๋ยว ยัง มาแล้วนะครับ 13,000 ครับราคามาแล้ว 13,000 20 ตัว 20 ตัว 260,000 ครับ ตัวผู้ทั้งหมดนะครับ นี่ ดูวัวราคา 13,000 รวมมิตรเลยครับพี่น้อง โอ้โห แม่ตอนนี้พร้อมขึ้นรถเลย ดูครับ ไม่เน้นสวยครับ เน้นกำไร แก่จริง ถอยก่อนเปิดประตูครับ เปิดตะข่ายก่อน เอายัง เอาเลยครับ ไล่เลยครับไปทีเดียวเลยครับ 13,000 ครับพร้อมขึ้นรถแล้ว
รถแตกแก่
หมดแล้วน่ะ30นะ ใส่ของนายโป้มาแล้วใส่นี่20เป็น30ไป อ้าว อย่า เอาดูตัวนี้กันเอายังไงเอ้ย เอา3คนครับ3คนคว้าสะพายเลย คว้าสะพายได้เลย
นะว่านะ ตรงนั้นเฮ้ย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 
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ยกขา
3คนกับ1ตัวครับใครจะสู้ไหวสู้กัน เอาใครจะชนะ3คน1ตัว เอาก้าวขาขึ้นแล้วยกขาขึ้นแล้ว1อ้าว ไป
ไม้ด้วยอันขวาง
เอ้ยอย่าย้อนอย่าย้อนอย่าย้อน ไปเดี๋ยวไปดูขึ้นรถกันครับชุดสุดท้ายชุดนี้ มาแล้วครับผมนี่รถสุดท้ายนะครับที่จะขึ้น ตัวใหญ่13ตัวขึ้นล็อกหน้าไปแล้วครับแล้วก็ ชุดตัว 31,000 14ตัวขึ้นล็อกหลังครับ แล้วก็จะขึ้นชุดนี้อีก30 35แหละ นี่หมดนี่30บนรถมีอยู่แล้ว5 6 7ตัว เดี๋ยวถ่ายกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแต่งตัวแป๊บหนึ่ง เตรียมตัวนะครับขึ้นล็อกนะจะขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอก่อนพอก่อน ยังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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  ย้อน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  เดี๋ยวจะอัดขนมดเรียบร้อยแล้ว อัดคนละซวยเลย นี่ เฮ้ยโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไร เซ็นมาทางนี้มาทางนี้ ใหญ่ที่แน่นไหม
เอาตัว
เอาออกหนึ่งเอา แน่นไปหน่อย แน่นหน่อยเอาออกหนึ่ง ไป ทีนี้ก็มัดครับ
นู่นยกที่แรง โอ้ดูเลย ดูที่พอปะ
นี่ครับล็อกหน้า ตรวจสอบกันก่อนแน่นหรือไม่แน่น เอาออกไปแล้วหนึ่งนะ
รวมฝั่งตัวนั้นด้วยปะ ใช่ครับพี่
ล็อกหน้า20
ขยับไปรวมช่วงใช่ไหม
เอายังขึ้นเลยนะ อ๋อตะเนตลีกครับ หลังหลวมไหมอ่ะ โอ้เบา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 โอ้โหเตะครับเตะ หัวเตะ เตะแผงเหล็กไปแล้ว นี่ครับ แล้วแต่ตามสะดวก เอาที่ไปสบาย เอาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวแต่งตัวแป๊บหนึ่ง